บทที่สิบสอง คุณปาขาดน้องเรไม่ได้ เรนุภาใช้เวลาด้านล่าง อยู่กับแขกของบิดา ซึ่งบอกว่าสักครู่จะตามออกมา ก็ยังไม่เห็นวี่แวว ร่างบางกระสับกระส่ายอยู่ไม่ติด พยายามมองหาคนตัวโตที่เพิ่งได้พบหน้ากัน หรือว่าเขาจะกลับไปที่คฤหาสน์เก่าแก่หลังนั้นเสียแล้ว ถ้าอยากพูดจาเคลียร์กับเขาเสียให้รู้เรื่อง แต่ก็ไม่อาจทราบได้ว่าเขาคิดอย่างไร และความสัมพันธ์ตอนนี้ระหว่างเธอกับเขา เป็นแค่เพียงน้ากับหลานใช่หรือไม่ คิดไปแล้วก็ยิ่งหงุดหงิดที่ไม่เห็นร่างสูงของปาทริส เดินออกมาจากห้องรับประทานอาหาร น้องเรมองหาอะไรหรอครับ ภูวเนศสังเกตท่าทีว่าสาวน้อย ดูไม่มีกระจิตกระใจที่จะคุยกับเขาเลย ถามคำตอบคำ ทำให้เขาคิดว่าเธอจำใจมานั่งคุยด้วย ช่วงระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมาเขาเป็นแขกประจำของบ้านหลังนี้ โดยได้รับการต้อนรับอย่างดีจากท่านเลขา ท่านสนับสนุนให้มาจีบของลูกสาวท่านได้ แม้เจ้าหล่อนจะไม่รังเกียจ แต่สาวสวยก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีความรู้สึกพิเศษกับเขา แถมลูกชายคนเล็ก ก็ทำท่าว่าจะไม่ชอบขี้หน้าเขาเอามากๆ เด็กหนุ่มไม่ได้แสดงออกนอกหน้าว่าไม่ชอบเขาแต่อย่างใด คงเป็นเพราะเซนส์กระมังที่มันบอกเขาเช่นนั้น ก็ถึงขนาดต้องทำทีมานั่งเล่นเกมอยู่ใกล้ๆพี่สาว จะไม่ให้เขาคิดได้อย่างไร อ๋อ คุณพ่อนะคะ บอกว่าจะตามออกมาก็ยังไม่เห็นเลย เผื่อพี่เนตจะมีธุระอะไรคุยกับท่านไงคะ เรไปตามให้ก็แล้วกันนะ สาวน้อยพูดจบก็รีบลุกขึ้น ไม่ฟังเสียงของชายหนุ่มผู้ช่วยของบิดา ที่ร้องห้ามตามหลัง เรนุภาเดินตรงดิ่งไปยังห้องรับประทานอาหารเมื่อสักครู่ ด้วยความอยากรู้ว่าคนตัวโตของเธอยังอยู่ที่นั่นหรือไม่ แต่เมื่อโผล่หน้าเข้าไป กลับไม่มีใครสักคน เขาคงกลับไปแล้ว จึงรีบขึ้นบันไดไปตามบิดา เดาได้เลยว่า ท่านต้องอยู่ที่ห้องนอนของหนูน้อยเรล่า และที่ให้เธอลงไปรับหน้าภูวเนศ ก็เพราะว่าท่านอยากให้เขาและเธอ ได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน ทำไมเธอจะไม่รู้ว่ากำลังถูกจับคู่ เรนุภาเคาะประตูและเปิดเข้าไปในห้องของลูกสาว พบว่าบิดาอยู่ในนั้น ท่านกำลังนั่งมองเด็กหญิงแก้มยุ้ย ดื่มนมจากขวดอยู่ภายในอ้อมแขนของแม่เลี้ยง คิดไว้แล้วเชียวว่าท่านต้องอยู่ที่นี่จริงๆ คุณพ่อคะ พี่เนตรบอกว่ามีธุระสำคัญมากจะคุยด้วย เรก็เลยอาสาขึ้นมาตามให้ เสียงใสมีไหวพริบเอ่ยบอก เพราะแอบโมโหผู้เป็นบิดาที่ให้เธอลงไปคุยกับภูวเนศ แต่ตัวท่านเองกลับมานั่งเฉย ชื่นชมเด็กน้อยดื่มนม อ้าวแล้วทำไมไม่ให้เด็กขึ้นมาตามล่ะ ทิ้งแขกให้อยู่คนเดียวได้ยังไงเสียมารยาทจริงลูกคนนี้ คนเป็นพ่อเอ่ยตำหนิพลางลุกขึ้นยืนจังก้า พอดีถึงเวลาที่เรจะต้องปั๊มนมให้เรล่าแล้วด้วยค่ะ วันนี้เรขอตัวไม่ลงไปแล้วนะคะพ่อ คนเป็นลูกสาวไม่ตอบคำถามทำทีไม่ยี่ระ ก่อนเอ่ยบอกบิดาเพราะไม่อยากลงไปนั่งคุยกับชายหนุ่มที่บิดาสรรหามาให้อีกแล้ว จึงทำให้อายุต้องรีบเดินลงไปข้างล่างเกรงชายหนุ่มจะมีธุระสำคัญ อย่างที่ลูกสาวขึ้นมาบอก และจะเป็นการเสียมารยาทถ้าหากให้แขกต้องนั่งรอนาน โดยไม่รู้ว่าเป็นแผนการเอาตัวรอดของลูกสาว แพทริเซียนั่งฟังสองพ่อลูกสนทนากันก็แอบยิ้ม หลุดหัวเราะออกมาทันทีที่สามีคล้อยหลังออกไปจากห้อง เพราะเธอทราบดีว่าลูกเลี้ยงได้ปั๊มน้ำนมออกไปก่อนที่เธอจะลงไปรับประทานอาหารเย็นกว่าจะได้ปั๊มอีกทีก็น่าจะเป็นกลางดึก ซึ่งก็อีกหลายชั่วโมงอยู่ หนูเก่งนะหลอกคุณพ่อได้ เอ่ยชมลูกเลี้ยงสาวหัวใส ที่หัวไวได้การ ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเรณุภานั้นไม่ได้ให้ความสำคัญใดๆเลยกับชายที่ชื่อภูวเนศ ถ้าอย่างนั้น ปาทริสน้องชายของเธอก็น่าจะไม่มีคู่แข่งสินะ เพราะนอกจากภูวเนศแล้ว ถึงแม้จะมีคนอื่นเข้ามาให้ความสนใจในตัวเรณุภา จากการรายงานของเอเรนา ในระหว่างที่ลูกเลี้ยงทำงานอยู่ที่ออฟฟิศฝรั่งหัวแดงทั้งหลายเข้ามาขายขนมจีบ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกชายของหุ้นส่วน แต่เธอก็วางตัวได้ดีและไม่มีทีท่าให้ความสนใจใครเป็นพิเศษ เรเหนื่อยจริงๆค่ะมัมอยากพักผ่อนพี่เนตรมาทุกวันเลย ก็ไม่รู้จะหาเรื่องอะไรมาคุยกันนักกันหนาสิคะ เสียงหวานออดพลางก้มลงหอมแก้มหนูน้อย กินเยอะๆนะลูกจะได้โตเร็วๆ หมดแล้วแม่น้องเรจะปั๊มให้อีกนะคะ น้องเรก็ต้องทานข้าวเยอะๆนะ อะไรที่มีประโยชน์ก็ต้องทานบ้างถึงไม่ชอบก็ต้องฝืนจะได้มีน้ำนมให้ยายหนู แล้วนี่หิวไหมลูกกินอะไรเพิ่มไหมแม่จะไปหาให้ ตอนเย็นเห็นหนูทานไปนิดเดียวเอง แม่เลี้ยงสาวเอ่ยด้วยความห่วงใย ไม่เป็นไรค่ะมัมเรจัดการเองได้ถ้าอย่างนั้นขอไปหาอะไรรองท้องก่อนนะคะจะได้ไปนอนพักผ่อน ตอนเช้าจะได้มาส่งเสบียงเรล่า กู๊ดไนท์ค่ะมัมฝันดีนะคะตัวเล็ก ใจหนึ่งก็อยากถามหาผู้ที่เธอเรียกว่านา อยากรู้เหลือเกินว่าเขากลับไปแล้วหรืออยู่ที่ไหน แต่ใจก็ไม่กล้าพอที่จะเอ่ย ก็เลยได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ แต่ใจบอกลากับแพทริเซียและลูกสาวตัวน้อย ก่อนเดินกลับห้องไป โดยไม่ได้ไปหาอะไรทานอย่างที่บอกกับแม่เลี้ยง เธอไม่มีอารมณ์ที่จะกลืนอะไรลงได้ อยากกลับไปนอนพักผ่อนสมองมากกว่า เมื่อให้นึกถึงคนที่เคยเป็นสามี เรื่องราวระหว่างเธอกับเขา มันจะจบลงหรือจะดำเนินต่อไปในทิศทางใดกันหนอ สาวน้อยก็ยังอดหวั่นใจไม่ได้ ด้านคนที่เคยเป็นสามีแต่ต้องกลับกลายมาเป็นน้าและมีเมียเป็นหลานโดยไม่คิดคาดฝัน แอบเข้ามารอเรณุภาอยู่ที่ห้องนอนตั้งนานสองนานเพราะคิดว่าหากรอช้าไป คงจะไม่ได้การ กว่าจะคิดหาทางเข้าใกล้เธอได้เหมือนครั้งแรกนั่น ก็ทำให้เขาเหนื่อยใจเหลือเกินแต่ผลที่ได้มันก็คุ้มค่า เขาได้เรณุภามาครอบครอง แต่ในครั้งนั้นสถานการณ์ไม่เหมือนครั้งนี้ หลังจากที่พี่สาวบอกความจริงจากใจว่า อยากได้เรณุภามาเป็นน้องสะใภ้ และจะเป็นคนช่วยเคลียร์ทางอายุธ ผู้เป็นบิดาของเธอให้ ทำให้เขาเกิดมีพลังแรงใจอย่างล้นหลาม ก้าวข้ามความหวาดวิตกในใจที่เกรงว่าเธอจะไม่ยอมเจรจากับเขา เพราะจากสีหน้าและแววตาของสาวน้อย ระหว่างที่อยู่บนโต๊ะอาหารนั้น เขาสังเกตเห็นว่าเธอไม่ได้ให้ความสนใจกับสิ่งที่เขาเล่าออกไป จึงทำให้เขาเกิดความหวั่นเกรงไปต่างๆนานา แพทริเซียขอให้เขาย้ายมาอยู่ที่ห้องคราม ซึ่งอยู่ติดกับห้องขาวของเรณุภา เขาก็เลยหยั่งเชิงถามคำถามหลายอย่างกับพี่สาว ทำให้ทราบว่า พี่สาวและพี่เขยทั้งคู่ไม่มีใครทราบเรื่องของเขากับเรณุภาเมื่อครั้งยังอยู่เมืองไทยเลย เธอไม่เคยบอกใครว่ามีเขาเป็นสามี เรื่องนี้ทำให้เขาต้องเข้ามารอเคลียร์กับเธอให้เร็วที่สุด จะมีถามไม่ไถ่กันให้เข้าใจมากกว่านี้บ้างเลยหรือคะคุณปา หรือว่าการพูดที่โต๊ะอาหารนั่นมันคือการเคลียร์กันแล้ว เรณุภาเดินพร่ำพรรณนาอยู่ในอกตลอดทาง ระหว่างเดินมายังห้องพัก ทันทีที่เจ้าของร่างบางเปิดประตูเข้าไป มือใหญ่ก็กระชากร่างเข้าหาอ้อมกอด แม้ในห้องนั้นจะมืดเพราะไม่ได้เปิดไฟ แต่เรณุภาก็รู้ได้ว่าเป็นใครที่กล้าทำแบบนี้ มีอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น คุณปา ทำไมขึ้นมาช้าจังครับคุณปามารอน้องเรตั้งนานแล้วนะ เสียงนุ่มทุ้มคุ้นหูเอ่ยบอกเป็นกระซิบอยู่ในความสลัว เงาลางๆของร่างสูงใหญ่กอดกระชับเธอไว้เหมือนจะให้จมหายเข้าไปในอกเรคิดว่านาปากลับไปแล้วซะอีกค่ะ ร่างบางสั่นสะท้านพลานไร้เรี่ยวแรงแข้งขาอ่อนไปหมด ไม่คิดว่าเขาจะแอบมารออยู่ในห้อง อยากเอ่ยเรียกคุณปาอย่างใจคิด แต่สถานภาพที่เปลี่ยนไป ทำให้ต้องเรียกคำใหม่ จะกลับได้ยังไงล่ะคุณปายังไม่ได้คุยกับเมียเลยนะ คิดถึงมากรู้ไหมครับ หืม ถึงแม้สรรพนามที่สาวน้อยเรียกเขาจะเปลี่ยนไป แต่ชายหนุ่มหาได้สนใจไม่ กลับกดจมูกคมเข้าขอความชื่นใจจากเจ้าของแก้มใสอย่างโหยหา นปาอย่าค่ะ ร้องห้ามพร้อมก้มหน้าหนีแต่มือเรียวกลับยกขึ้นเกี่ยวลำคอแกร่งของเขาเอาไว้ด้วย ทำไมล่ะผัวจะชื่นใจเมียหน่อยไม่ได้หรือไง คนที่เรียกตัวเองว่าผัว ยังไม่ยอมละจมูกจากแก้มขาวที่มีกลิ่นหอม ส่งจมูกโด่งเป็นสันระเรื่อยไล่สูดดมไปทั่วใบหน้าหวาน ความตั้งใจที่จะเข้ามาเคลียร์มาคุยพูดจา ถึงปัญหาที่ทำให้เขาและเธอต้องห่างกันพลันมาลายไปชั่วครู่ และดูเหมือนว่าจะไม่ได้เคลียร์กันง่ายๆเมื่อร่างสูงใหญ่อุ้มร่างบางไปวางไว้บนเตียง พร้อมกับทอดร่างแข็งแรง ลงประกบกับร่างนุ่มนิ่ม คนที่คิดน้อยใจว่าเขาอาจจะกลับไปแล้ว กลับดีใจจนบอกไม่ถูก ทุกความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้เปิดเปลือยออกมาโดยง่ายทางสายตา ทำให้ชายหนุ่มได้รับรู้ว่า เรณุภายังรักเขาเหมือนเดิม แต่จะไม่พูดเสียเลยก็ไม่ได้ สาวน้อยยิ่งเป็นคนคิดไปเองง่ายๆ ปาทริสเลยตัดสินใจพูดอีกครั้ง น้องเรรู้ใช่ไหมว่าคุณปาเป็นยังไงตอนที่น้องเรไม่อยู่ คุณปาเกือบตายแล้วนะเพราะคิดถึงน้องเร ต่อไปนี้ห้ามน้องเรหนีคุณปาอีกนะ คุณปาขอนะครับ ถ้าหมดรักหมดเยื่อใยให้คนแก่คนนี้แล้ว บอกกันดีๆนะครับ เสียงนุ่มเอ่ยขอร้องทำให้สาวน้อยถึงกับใจหาย สายตาคมวาวแม้ในความมืดก็ยังเห็นชัดว่ามันร้าวรานมากเพียงใด มือเรียวแตะริมฝีปากอยากหนาเอาไว้ ไม่ให้เขาได้พูดต่อ แต่กลับส่งเสียงเอื้อนเอ่ยเสียเอง เรขอโทษค่ะที่หนีมาเกือบเดือนที่อยู่คนเดียว เรแทบอยากบ้า โทรไปหาน้าปาน้าปาก็ไม่รับ เรก็เลย คิดว่าตัวเองถูกทิ้งสินะ เขาตอบประโยคให้ ค่ะ เรณุภารับคำพร้อมพยักหน้าน้อยๆคุณปาก็ผิดที่ปิดบังน้องเร หวังจะเซอร์ไพรส์ แต่กลับทำให้เมียต้องคิดมากจนหนีจากมาไม่รู้สาเหตุ ต่อจากนี้ไปเรามาเริ่มกันใหม่นะ คุณปาขาดน้องเรไม่ได้อย่าหนีคุณปาไปอีกนะครับ สิ้นเสียงเอ่ยสั่นเครือใบหน้าหล่อเหลา ก็เข้าซุกลงกับอกนุ่ม ซ่อนน้ำตาไว้ ปาทริส ร้องไห้แบบไม่มีเสียง เขากลัวเหลือเกินว่าจะอยู่ไม่ได้ถ้าหากสาวน้อยตรงหน้าหนีหายไปอีก โธ่นะปาขา แขนเรียวสลักสลากอดกระชับร่างหนาที่ซบหน้าลงกับอกนุ่ม พลางลูบหลังลูบไหล่ให้เขาได้คลายความอัดอั้น ใบหน้าหล่อเหลาคมคาย เงยหน้าขึ้นพร้อมลุกขึ้นนั่ง ก่อนที่จะให้ร่างบาง ลุกขึ้นอยู่ในท่าเดียวกัน มือหนาล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบสร้อยเส้นสวยที่เธอเคยส่งคืนให้ ขึ้นมาสวมใส่ให้เรณุภาอีกครั้ง ก่อนก้มลงจูบที่วางกลางอก ตรงตำแหน่งที่จี้รูปหัวใจห้อยลงไปพอดี คุณปาเอาสร้อยมาคืนให้เจ้าของ เรณุภาตื้นตันที่ได้รับรู้ว่าปาทริส รักเธอมากเพียงใด ทำให้เธอคิดได้ว่า ต่อไปคงจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก เมื่อเริ่มต้นกันใหม่จะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มาก การใช้ชีวิตคู่ ถึงแม้จะยากแต่ก็คงไม่เกินความสามารถ ที่จะก้าวผ่านข้ามอุปสรรคนั้นไป ด้วยใจของคนทั้งสอง แต่ระหว่างเขาและเธอยังคงมีปัญหาค้างคา รอการสะสาง ไหนจะเรื่องหนูน้อยเรล่า ที่เธอยังไม่กล้าบอกกับปาทริส อีกทั้งอายุธผู้เป็นบิดาอีกเล่า หากท่านทราบเรื่องนี้ จะมีปฏิกิริยาเช่นไร สาวน้อยไม่แน่ใจเลยว่ามันจะเป็นเรื่องง่าย ปาทริสเข้าออฟฟิศในวันรุ่งขึ้น โดยที่เอเรนาพาชายหนุ่มมายังห้องทำงานใหม่ และได้รายงานให้เขาทราบว่าโต๊ะทำงานของเรณุภาก็อยู่ในห้องเดียวกันกับเขาด้วย อาการลิงโลดดีใจถูกเก็บไว้อย่างมิดชิด เพียงพยักหน้าให้เลขาของพี่สาวแล้วเปิดประตูเข้าไปนั่งรอที่โต๊ะใหญ่ของตนเอง รอเวลาเรณุภาจะมาถึง พลางคิดว่าเขาจะต้องหาเรื่องพาเธอมาทำงานพร้อมกันให้ได้ ในวันต่อไป รวมถึงเวลากลับด้วย ต่อไปนี้เธอจะต้องอยู่ข้างกายเขาเสมอเห็นทีกลับไปต้องนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพี่สาว หลังจากที่เมื่อคืนพูดจากับเรณุภาเข้าใจ เคลียร์อะไรต่อมีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาให้ทางโล่งโปร่งสบายแล้ว เขาและเธอก็หลับไหลไปในอ้อมแขนของกันและกัน แต่ว่า ปาทริสต้องจำใจลุกออกมาจากห้องของเธอก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า ด้วยเธอนั้นให้เหตุผลว่า ถึงแม้แพทริเซียแม่เลี้ยงจะเปิดไฟเขียวแต่คุณพ่อตาอายุธ คงจะไม่ชอบใจเป็นแน่ ถ้าได้ทราบว่าน้องเมียกับลูกสาว นอนอยู่ในห้องเดียวกัน อีกอย่างการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ เรณุภาขอไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจนกว่า อายุจะอนุญาตให้เขาและเธอ คบกันเป็นเรื่องเป็นราวเสียก่อน เขาจึงต่อรองขอแค่ชื่นใจนิดๆหน่อยๆ ซึ่งสาวน้อยก็ยอมอ่อนให้ เหมือนกับว่าเขาและเธอต้องเริ่มต้นใหม่กันทั้งหมด ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูด้วย เรณุภาว่าไว้อย่างนั้น ดีอยู่ที่แพทริเซียให้เขาย้ายมานอนอยู่ที่ข้างห้องของสาวน้อย พอที่เขาจะหาจังหวะย่องเข้าไปหาภรรยาได้บ้าง เวลาผ่านไปเข้าสู่ช่วงสายของวันจนบ่ายคล้อย ปาทริสยังคงนั่งรอคอยสาวน้อยจนไม่เป็นอันทำงาน ก็ให้แปลกใจว่าเหตุใด เรณุภาจึงไม่เข้ามาที่ออฟฟิศเสียที เกิดอะไรขึ้นที่บ้าน หรือว่าแม่ตัวดีหนีเขาไปอีกเสียแล้ว ยิ่งคิดยิ่งร้อนรุ่มไม่อาจทนรอให้ถึงเวลาเลิกงานได้ ชายหนุ่มรีบออกจากห้องทำงาน ลงไปยังลานจอดรถ เพื่อบึ่งพาหนะคู่ใจกลับไปยังคฤหาสน์เฟอร์นันเดส จากนั้นไม่นาน รถยนต์คันหรูก็จอดสนิทที่หน้าคฤหาสน์ของพี่สาว ร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มผู้มีศักดิ์เป็นน้องชายเจ้าของบ้าน เดินเร็วเข้าไปในห้องโถง แต่กลับพบความโล่ง ไม่มีใครสักคน ปาทริสร้องเรียกชื่อพี่สาว แม่บ้าน เด็กรับใช้คนอื่นๆ แต่ไม่มีเสียงตอบรับทำเอาชายหนุ่มใจหล่นวูบ แต่พลันสายตาหันไปเห็นร่างบางคุ้นตากำลังอุ้มหนูน้อยเรล่าพาดบ่า เดินไปเดินมาลักษณะคล้ายกับการเฮกล่อม อยู่ในสวนหลังบ้าน และก็เป็นจริงอย่างที่เขาคาดหมาย เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เขาได้ยินเสียงหวานใสกำลังร้องเพลงให้หนูน้อยฟังอยู่ ความดีใจพุ่งเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายทำให้หัวใจหนุ่มใหญ่เต้นรัวเร็วไม่เป็นจังหวะ ร่างบางในชุดเสื้อยืดกับกางเกงยีนขาสั้น ยิ่งทำให้เขาใจหวั่นไหว อยากจะเข้าไปซุกไซให้สมกับความคิดถึง เรณุภาดูน่ารักอ่อนโยน เวลาที่อุ้มหนูน้อยเรล่า เขารีบเดินเข้าไปใกล้ ในเวลาปลอดคนเช่นนี้ อยากได้ยินสาวน้อยคนดี เรียกเขาว่าคุณปาขา เมื่อคืนที่ผ่านมา เธอเรียกเขาว่านาปา ซึ่งมันฟังแล้วไม่ค่อยเข้าหู โถเอ้ย มาเลี้ยงน้องอยู่นี่นี่เอง ให้คุณปารอเกอร์อยู่ได้ทั้งวัน ความโล่งใจทำให้ปาทริสพูดออกมากับตัวเอง เมื่อยหรือเปล่าคะ ส่งยายหนูมาให้คุณปาช่วยอุ้มไหม ร่างสูงที่เข้ามายืนซ้อนหลัง พร้อมกับก้มลงกระซิบกระซาบกับใบหูบาง และเหมือนเดิมกับทุกครั้ง ที่ชายหนุ่มเข้ามาใกล้ เขาไม่ลืมสูดดมกลิ่นหอมจากกายสาว ไปเก็บไว้ในอก แต่คราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ กลิ่นหอมชื่นใจจากกายสาวในครั้งนี้ มันละมุนเข้าไปในความรู้สึก ยิ่งก้มเข้าไปใกล้ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นอ่อนไหวอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้ทำไม เขาถึงอยากโอบเอาหญิงต่างวัยทั้งคู่ไว้ในอ้อมอก ความรู้สึกหวงแหนเกิดขึ้นแบบแปลกๆ ไม่เมื่อยค่ะน้าปามาเหนื่อยๆเดี๋ยวเรไปบอกให้เด็กเอาอะไรเย็นๆมาให้ดื่มนะคะ เรณุภาเอ่ยทั้ง